อันนี้ลงโมเมนต์ลงลงกองลอยมาดอก คนตั้งใจมาเฮ็ดบุญ บัตรเหมายังเหลืออยู่ประมาณผุนละครับเป็นต่อคิวกันไปหอโรงงานน้ำตาลผุนละเดี๋ยวนี้ จ้า เอิ้นได้แล้วพวกขึ้นมา ไปหาโอ้ไปหากินอยู่ <laughs> รอใดก็พอๆกัน บนเวทีเราจะไม่ว่างนะครับเราจะมอบเหมาโดยการร้องคาราโอเกะนะครับคนไหนไม่เหมาคาราโอเกะไม่ให้ขึ้นไม่ให้จับไมค์ด้วยนะครับ ท่านธวัชชัยเหมาเท่าไหร่ครับโอ้ยท่านพีระเหมาเท่าไหร่ครับท่านพงศักดิ์ เหมาเท่าไหร่ครับเหมาสองพัน จัดไปครับสองพัน ต้องเห็นกันจ่าๆนะครับต้องเห็นกันจ่าๆ เราจะช่วยกันนะครับสร้างกำแพงวัด ช่องหนึ่งนะครับ สองพันห้าร้อย ท่านคงศักดิ์เอาก่อนเพื่อนเลยใช่ไหมครับ สองพันห้าร้อย โอ้ ตอนนี้เราได้แค่เออสองร้อย สองร้อย ท่านพิรวัตรให้ก่อนเท่าไหร่ ผู้สิลองก่อนนั่นให้เท่าไหร่ สองห้าศูนย์ครับ ไปแล้วท่านคงศักดิ์ ท่านธวัชชัยเท่าไหร่ครับ สองร้อยยืนสองร้อยให้เขาเดี๋ยวเอาไว้คิ้วหลังเด้อ เออท่านพีรพัฒน์นะครับจัดไปเลยครับสองห้าศูนย์นะครับ เพียงยังก็ได้ อาจารย์ อาจารย์หน่อยครับเพียงยังก็ได้เป็นว่า อดีตอดีตอดีตฮัก
เธอเริ่มเรียนพ่อเพียงได้เป็นครูช่างหดหูเศร้ามองเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไปนามานาเศร้า ช่างเรื่องเรานับบรรทานต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองบนคนทำนาเหลือใจลา ใจลาต้องเรียนโดนสู้มารักตายแต่ยาวคิดถึงเขาแต่กี้เขาได้ห่วงกันโอ้ไอ้นั่นเรียนอยู่ภาษาส่วนผู้คนงามอยู่ภาษาแน่นอน ของเขาว่า นับกันคักแน่บ่เห็นกันตั้งแต่ น้ำกันคักแน่สองได้เย่ พุทธแต่ละเถียงนกเอียงเฮ็ดผู้ผู้สีหากันมาหลายปีที่บ่มีวันเกิด มาตู้หลายดีครูใส่เกตจังเลยแต่อะไรแต่นาเฉยเฉยอยากกูเคยว่ากล้าเอ่ยว่าจา ชาวนาจากเราเฝ้าเอบผลลัพธ์คือเก็บแต่ไม่ได้แน่เพียงกาย ใจองมีแต่มันไม้ คือเดินกายไปสอนนักเรียนเรียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือ เขาห้องเรื่องข่าวแล้วหักบ่กะเว้าเฮานั้นสับสน ใจว่าวุ่นแก้มคุณพูนบ้องอะวาสนาสัมมาสัมพ่อเพียง
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับท่านสทธีรวัฒน์บุตตะ <laughs> ท่านเปิดก่อนนะครับสองห้าศูนย์นะครับ ยังมีคนเกทับท่านอีกนะครับท่านสทครับ ท่านนายช่างของเรานั่นเอง <laughs> คนหลบรอไปใส่สิแล้
ที่เอาเอามันเบิดเลยว่าคือของของมันของยังหลายอยู่แต่ว่าไอ้นั่นเนี่ยบัตร
ว
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันตัดไอ้เครื่องเนี่ยมันตัดเองอะนะเอาศูนย์ศูนย์หนึ่งมาให้ไอ้เรื่องนี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอาศูนย์ศูนย์หนึ่งมา เออ มาแมนเอาศูนย์ศูนย์หนึ่งมาเออนี่ไอ้เรื่องนี่เออได้แล้ว เออเออ ศูนย์ศูนย์สอง เอออยู่เอาเอามานั่นเอาตัวนั้นแท่นก็ได้ยังพอก่อนนั่นตัวนั้นเออศูนย์ศูนย์สองตัวนั้นแท่นก็ได้เพราะว่ามันจะเป็นตั้งแต่พวกเครื่องดื่มมันนั่นซื้อ นะครับเอาเอาแยกๆกันออก